กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามจุดกูกับบีนะผมเยี่ยมไก่เยี่ยมก่อก้องรอบรวมวันจุนนะผม กับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ก่อก้องโคโหนดณัฐพลก้องน้องจุนน้องเจนหน้ากวนปัตตาลุงนะครับผม ชิงเงินปานตี360,000 บาทนะครับผมจะรามาเลยก้องรางวัลนะผม กับแม่ตาวางว่าตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
7 ปี
ประมาณ7 ปีแล้วนะผมเคยป้านการจนมามั่งเลยว่าผม
จนวัวเดียว
จนมาหนึ่งไฟนะผมหลาดุดจนมาจากที่ไหนครับผม
นี่ได้
หลาดุดจนมาจากยี่ในนะผมวันนั้นใช้เวลาจนประมาณกี่นาทีได้ผม
10 กว่านาที
จนมาประมาณ10 ว่านาทีได้นะผมก็ว่าตอนนี้ต่างจนสไตล์นะผม
แต่ง
จนแต่งใจประโยชน์นะผม มันเป็นตายาตัวไหนพอทราบไหมครับ
ไอ้หลังกาดบ้านปู่
ตายาหลังจากบ้านโพนะผม ครับผมตอนนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
ปัตตาลุง
เดินทางมาจากปัตตาลุงเลยนะผมก็มาปักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วครับผม
10 กว่าวันแล้ว
ก็มาปักได้ประมาณ10 ว่าวันแล้วนะผมกับเร็วๆตอนนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะผม
90
ก็ประมาณ 90% แล้วนะผมกับก็ไม่ได้ว่าตึง FC ที่มันตะกี้ครับบอได้เลยผม
ว่าเกี่ยวจุ่มเดี๋ยวเจีย วัวพุ่งกันกับ
ก็มาช่วยเชียร์นะครับผมก็ชนวันที่24กูตี4นะผมขอบคุณมากครับ กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามจุดโกกับบีนะผมเยี่ยมไก่เยี่ยมก่อกล้องรอบรวมมาจนนะผมกับตอนนี้ก็มีที่ก่อกล้องโคโนดล่างเก้าเตประธานตับหรือว่าไอ้กวางนะผมกล้องนายพินิจด้วยปลูนะผมที่หนึ่งพันตีตามแต่นกมื่นบาทรวมเรือรามาเลยกล้องรางวัลนะผม กับแม่ตาบาวตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
6-7 ปีแล้ว
ประมาณ6-7 ปีแล้วนะผมเคยบ้านการจนมาบ้างแล้วมากผม
นาพกมาหัวเดียว
มาโค้งมาหนึ่งครั้งแล้วนะผม
ครับ
ก็กลางลาทุดวางมาประมาณกี่นาทีได้ผม
ประมาณ20
กลางลาทุดวางมาประมาณ20 นาทีได้นะผมก็ตอนนี้ต่างจุนสไตล์ไหนครับผม
บอกไปโต๊ะกันนี่
จนบอกไม่ตกนะครับ
มัน จนได้ทุกตั้ง
จนเป็นตุกตานะครับผม มาเป็นแต่ยาตัวไหนบอกสามไหมผม
ก็ไม่ตาบลาเลย
ไม่ถามนะผมกับวันตัวนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
บ้านห้วยพลู
เดินทางมาจากอ้วยพลูเลยนะผมก็มาพักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วผม
ประมาณ11 12 วันแหละ
ก็มาพักได้ประมาณ12 วันแล้วนะครับกับเรื่อยๆตอนนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80% แหละ
ก็ประมาณ 80% แล้วนะผมกับก็ไม่ได้ว่าถึง FC ที่มันตะกี้นะบอได้เลยผม
ป่าเบี้ยมาให้มักมาโร่งกันดิ
ขอ FC พาเบียร์กันมาเยอะๆนะผมสำหรับตัวนี้ก็มาร่องกันนะผม
มาโร่งกันดิ
สำหรับไอ้กวางนะผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ